คำคมชีวิตใช้ชีวิตให้เป็น สิ่งดีๆในชีวิตเก็บไว้คิดเป็นกำลังใจ สิ่งร้ายๆที่มันผ่านไป จดจำไว้เป็นบทเรียน คิดอะไรก็ได้ขอให้ดี พูดอะไรก็ได้ขอให้ดี ทำอะไรก็ได้ขอให้ดี ใครจะว่าไม่ดี ช่างเขา หากเรามีความสุขกับสิ่งที่มีจะทำให้เราสุขใจมากกว่าการพยายามมองหาสิ่งที่ไม่มี คนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อหาความหมายของชีวิต แต่เกิดมาเพื่อทำชีวิตให้มีความหมายต่างหาก จงเชื่อในตัวเอง เพราะทุกๆจังหวะเต้นของหัวใจจะเต้นไปตามความเชื่อมั่นของคุณ ชีวิตเป็นของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร อยากจะทำอะไรถ้าไม่เดือดร้อนใครก็ทำไปเถอะ ทำไปเถอะ อะไรที่เป็นความสุขของเรา เวลามันสั้นเกินกว่าจะอธิบายชีวิตให้ทุกคนเข้าใจในความเป็นเรา ถ้าวันนี้เราทำดีที่สุดแล้ว จะไปแคร์ทำไมกับอดีต จะไปกลัวทำไมกับอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง จงมองหาความสุขเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าแล้วสู้ต่อไป หนทางอีกยาวไกล พรุ่งนี้อาจได้ดีกว่าเดิม ในวันที่ท้อ อย่าคิดว่าไม่เหลือใคร ส่องกระจกแล้วยิ้มเข้าไว้ ไม่เหลือใครก็ยังเหลือตัวเราเอง มีมากมีน้อยไม่สำคัญ เพียงแค่มีความสุขกับสิ่งที่เรามี สำคัญที่สุด ไม่ลืมข้าวที่ตนเคยกิน ไม่ลืมถิ่นที่เคยอาศัย ไม่ลืมคุณที่ตนเคยได้ ไม่ลืมใครที่เคยมีคุณ โลกใบนี้เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ ถ้าไม่ออกเดินทางก็ไม่มีวันค้นพบ บางเรื่องก็สมควรที่จะจดจำไว้ ไม่ใช่เพราะมันเป็นเรื่องที่ดีหรอก แต่เพราะมันเป็นบทเรียนชีวิตที่ดีต่างหาก จงขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาในชีวิตของเรา ที่สอนให้เรารู้จักกับความสุขและความทุกข์ และที่สำคัญได้สอนให้เรารู้จักรักตัวเองมากขึ้น ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ